กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเล่นเกมนี้เลย Wizards Want War ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะ Y ใช้แทนอะไรก็ได้นะคะ ยกเว้น Scatter Scatter ก็คือตัวพ่อมด 2 ตัวนี้นี่เอง มันจะเกิดการประลองเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างพ่อมดสายดำและสายขาวค่ะ ว้าว เป็นไงน่าเล่นสุดๆไปเลยนะคะ เกมนี้มีทั้งหมด 25 ลาย เรามาลองเล่นกันเลย วันนี้นะคะ เรามีเงินเดิมพันทั้งหมด 1,000 บาท เรามาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่นะคะ มาลุ้นเลย ฮึบฮึบฮึบต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเว็บนี้เขาแตกดีจริงๆนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้อยากแนะนำสุดๆ นี่ค่ะทุกคนเข้าแล้วค่ะ เห็นไหม ถ้า 2 ลักษณะนี้นะคะ ปรากฏที่ช่อง 2 และช่อง 4 นะคะ การประลองจะเกิดขึ้นทันทีแบบนี้ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วเราก็ลุ้นวายค่ะ รางวัลใหญ่เข้าไปแล้วค่ะทุกคน เข้าไปแล้วค่ะ แตกดีมากๆ บอกแล้วนะคะ ว่ามันแตกดีจริงๆ ใครไม่เชื่อนะคะ ต้องลองค่ะเกมนี้ ห้ามพลาดจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยาก big win กับเราง่ายๆแบบนี้นะ แอดเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @AllNewGClub โอ้โห ทุกคนห้ามพลาดค่ะ แอดกันมาได้เลย ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่า คือ ถ้าเกิดใครไม่รู้จะไปเล่นเกมที่ไหนนะ มาที่นี่เลยค่ะ เพราะที่นี่เขาได้รวมเอาเกมแตกง่ายๆ ไว้หมดแล้วไม่ต้องไปที่อื่นเลยเกมเขามีเยอะมากจริงๆ นี่ทุกคนการประลองเกิดขึ้นอีกแล้ว ได้ไปอีกแล้วครับท่าน ได้ไปอีกแล้วครับท่าน รางวัลใหญ่ได้ไปง่ายๆแบบนี้เลย โอ้โห แอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ @AllNewGClub เลย ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนนี้นะคะ เขาฝากขั้นต่ำเพียง 100 บาทเท่านั้น และถอนได้ไม่จำกัดวงเงินจ้า สุดยอดค่ะ ได้มาอีก 2,700 โอ้โห ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้วล่ะค่ะ มานั่งเล่นสล็อตกันดีกว่านะคะ สุดยอดค่ะ โอ้โห แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็แนะนำให้เล่นแบบมีสตินะจ๊ะ อ่ะ ต่อกันเลย โห แบบ ตัวเลขวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้หายใจหายคอเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เหลืออีก 6 free spin เรามารุ้นกันค่ะ โอ้โห ทุกคน เป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะ ที่แตกง่ายจริงๆนะคะ คอเกมสายเวทห้ามพลาดเลย สุดยอดค่ะ 5 แถว 5 แถวเข้าไปค่ะ โอ้โห มันเด็ดจริงๆนะคะ เกมนี้นะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ต้องขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะ มาประลองเวทกันค่ะ ทั้งสนุกนะคะ แล้วก็ได้เงินจริงๆนะคะ ถอนได้ไม่จำกัดวงเงินอีกต่างหาก คุณมาดูกันเลยว่าได้เท่าไหร่ 4,360 สุดยอดไปเลยค่ะ โอ้โห ยังไงนะคะ ก็ต้องขอให้แอดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่แอดมาเนี่ยเสียใจ ไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ บาย